ยังโทรศัพท์คือบ่เอายาย ยายหดต้นไม้แหมโทรศัพท์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หดต้นมะนาว หดต้นไม้ค่ะ เอา หดต้นไม้ เฮ้ย มะนาวดกคัก จ้ะ ดกหลาย ตอนนั้นบ่เห็นหน่วยเลย ตอนนั้นบ่เห็นหน่วยเลยเนี่ย เพราะอันนี้เราดกหลาย ให้น้ำ ให้น้ำต้นบักนาวค่ะ เพื่อนๆค่ะ ให้น้ำต้นมะนาว พู้นน่ะ พู้นน่ะ เบิ่งหน่วย อันนี้มะนาวเนี่ย ต้นบักนาวใหญ่ โอ้ย ดกหลาย โอนต้นเอ็นเต้นอยู่ ค่ะ โอนต้นเอ็นเต้นอยู่ อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็ต้นมะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อฝรั่ง โอนต้นเอ็นเต้นอยู่คือกัน มะเดื่อฝรั่ง ทุกอย่างออร์แกนิกเด้อค่ะเพื่อนๆ หดน้ำสวนหน้าบ้านทุกอย่างออร์แกนิกค่ะ ทุกอย่างออร์แกนิก หดต้นบักฮุ่ง บักฮุ่ง <laughs> บักฮุ่งก็คือมะละกอ มะละกอกับออร์แกนิก มะละกอกับออร์แกนิกคือกัน หดน้ำ บักฮุ่ง ทุกอย่าง ออร์แกนิกเด้อ ต้นพริก ทุกอย่างออร์แกนิกจ้า เพื่อนๆค่ะ มดกัด มดกัด ต้นหมากต้นงา สวัสดีค่ะ อ๋อ จ้าแม่สบาย เพิ่งหายไข้ ยังไออยู่เพิ่งเป็นไข้ได้ 2-3 อาทิตย์ บ่จ้าไข้หวัด2-3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์แล้ว หายแล้วหายแล้ววันนี้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วหายเป็นปลิดทิ้งแล้ว เหลือไอนิดหน่อย จ้า อ๋อจ้าเพื่ออ้อยประมาณอัน ปีหน้าแม่เพื่ออ้อยออกอันปีนี้ พอดีเดือนนี้เพิ่งมีงานไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เทิงไข้ เว้ากับลูกค้าก็สิไอย่านเพื่อนรังเกียจเนาะ จ้านั่นล่ะเดี๋ยวอ้อยโทรหาแม่คือเก่าล่ะอ้อยอยากได้หยังอ่ะ รักแม่คือเก่าเด้อ รักแม่คือเก่าเด้อ เพิ่นโทรมา จะส่งของ ก็เลยบอกเพิ่นว่า ไม่ค่อยสบาย เออ ก็ไม่ค่อยสบาย หดต้นบักฮุ่งออร์แกนิกอยู่นี่นะเนาะค่ะ บักฮุ่งออร์แกนิก มะละกอ โอ้ยุงกัด ยุงกัดยุงกัด ต้นนี้แหม ยุงกัดยุงกัด คือเวิบวาบเวิบวาบแท้ ต้นนี้หักแหมค่ะเพื่อน